ข้อพระคัมภีร์ประจำวันพระธรรมเอสเธอร์บทที่หนึ่งข้อที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อพระราชินีวัชทีตามกฎหมาย เพราะพระนางขัดขืนพระบัญชาของกษัตริย์อาหสุเอรัส ซึ่งรับสั่งไปกับขันที เมมูคานจึงทูลต่อพระพักตร์กษัตริย์และต่อหน้าเจ้านายทั้งหลายว่า พระราชินีทรงทำผิดไม่ใช่ต่อกษัตริย์เท่านั้น แต่ต่อเจ้านายทั้งหมด และต่อประชาชนทุกคนผู้อยู่ในมณฑลทั้งสิ้นของกษัตริย์อาหสุเอรัสด้วย เพราะการกระทำของพระราชินีจะรู้ไปถึงสตรีทุกคน ทำให้พวกนางดูหมิ่นสามีของตนเอง โดยพูดว่า กษัตริย์อาหสุเอรัสมีพระบัญชาให้นำพระราชินีวัชทีมาเข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์ แต่พระนางไม่เสด็จมา ในวันนี้นายผู้หญิงแห่งเปอร์เซียและมีเดีย ซึ่งได้ยินเรื่องการกระทำของพระราชินี ก็จะเล่าให้เจ้านายทั้งปวงของกษัตริย์ฟัง และจะเกิดการดูหมิ่นและความโกรธมากมาย ฉะนั้นถ้าเป็นที่พอพระทัยกษัตริย์ ขอให้มีพระราชโองการจากพระองค์ และให้บันทึกไว้ในกฎหมายของคนเปอร์เซียและคนมีเดีย อย่างที่จะเพิกเฉยไม่ได้ว่า พระนางวัชทีจะเข้าเฝ้ากษัตริย์อาหสุเอรัสอีกไม่ได้ และขอให้กษัตริย์ประทานตำแหน่งพระราชินีแก่ผู้อื่นที่ดีกว่าพระนาง ดังนั้นเมื่อกษัตริย์ทรงประกาศกฤษฎีกาทั่วพระราชอาณาจักรอันกว้างใหญ่ของพระองค์ สตรีทั้งปวงจะต้องให้เกียรติสามีของตน ไม่ว่าเขาจะมีฐานะสูงหรือต่ำ
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับรายการพรยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับรายการพรยามเช้าในเช้าวันนี้เรายังอยู่ในชีวิตของกษัตริย์เซอร์ซิสหรือกษัตริย์อาหสุเอรัสนะครับมาจากพระธรรมเอสเธอร์นะบทที่หนึ่งวันนี้เราจะใช้ข้อ สิบห้าถึงยี่สิบนะที่จะมีโอกาสได้นำมาใคร่ครวญร่วมกันนะครับผมให้หัวข้อว่าคำแนะนำนะคำแนะนำเนื่องจากว่าเหตุการณ์ใน วันนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่อจากที่กษัตริย์เซอร์ซิสหรือกษัตริย์อาหาสุเอรัสนั้นนะครับที่อยากจะอวดโฉมพระราชินีของตัวเองใช่ไหมครับคือพระนางวัชทีแต่นางก็ปฏิเสธและกษัตริย์องค์นี้ก็โกรธและความโกรธของพระองค์เนี่ยเป็นความโกรธที่นำมาซึ่งการสูญเสียนั่นแหละก็เสียใจในภายหลังและหลังจากที่พระองค์ทรงโกรธนะพระราชินีของตนแล้วก็หาคนนะที่จะดับความโกรธหรือหาเหตุผลที่จะเข้าข้างตัวเองว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็เลยเรียกนะหรือถามบรรดาข้าราชการณเวลานั้นนะพวกที่ปรึกษาของพระองค์ซึ่งมีอยู่ หกเจ็ด คนณเวลานั้นนะก็ถามว่าถ้าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะและพระมเหสีของพระองค์ปฏิเสธคำสั่งของพระองค์เช่นนี้ควรจะทำเช่นใดนะปรากฏว่าที่ปรึกษาของกษัตริย์ก็บอกว่าให้ถอดพระนางวัชทีหรือพระมเหสีของพระองค์ออกจากการเป็นพระราชินีนะแล้วแต่งตั้งพระราชินีคนใหม่แทนพี่น้องมิหนำซ้ำการแนะนำซึ่งเต็มไปด้วยอคติซึ่งเต็มไปด้วยอะไรที่มันไม่เที่ยงตรงเนี่ยมันส่งผลร้ายต่อไปพี่น้องจะเห็นภาพต่อไปว่า หลังจากที่แนะนำให้ถอดนะพระนางวัชทีแล้วที่ปรึกษาเหล่านั้นก็ยัง ให้ออกนะพระราชกฤษฎีกาเป็นกฎหมายเลยนะครับบอกว่าต่อไปนี้ นะผู้หญิงทุกคนนะจะต้องเขาเรียกว่าเชื่อฟังสามีนั่นแหละก็เป็นเหมือนกฎข้อบังคับเลยถ้าไม่ทำก็จะมีโทษว้าวพี่น้องเราจะเห็นเลยว่าเป็นอะไรที่เป็นคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องเลยนะครับนะในการที่จะเพียงเพราะว่าเพื่อจะแก้ปัญหาบางเรื่องซึ่งมันไม่ใช่ปัญหานะของคนอื่นแต่เป็นปัญหาของตัวเองที่ไม่สามารถจัดการควบคุมชีวิตของตัวเองได้ผ่านการมึนเมาซึ่งมีอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่านะมันส่งผลเสียที่ปรึกษาเหล่านั้นก็บอกกับพระองค์และเหมือนพระองค์จะเห็นด้วยนะครับบอกว่าการทำเช่นนี้มันก็สมเหตุสมผลดีแล้วนะนะเนื่องจากว่ามันจะส่งผลดีต่อพระองค์เองเพราะว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยถ้ามีใครที่ขัดขืนเช่นนี้นะก็จะไม่กล้าที่จะทำใช่ไหมเพราะจะไม่ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งกษัตริย์ว่าอย่างนั้นเถอะมันก็จะส่งผลดีต่อการปกครองนะประชาชนก็จะเคารพยำเกรงกษัตริย์ของพระองค์มากยิ่งขึ้นและก็ก็จะไม่มีใครกล้านะบรรดาพวกผู้หญิงพวกภรรยาก็จะไม่กล้าที่จะขัดขืนต่อบรรดาพวกผู้ชายพี่น้องก็เป็นอะไรที่เหมือนก็เลยกดขี่ข่มเหงเลยใช่ไหมทางเพศนะที่เรามองเห็นพี่น้องที่รักก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเห็นภาพว่านะจริงหรือเปล่าพี่น้องว่าเวลาที่เราอยู่ในครอบครัวด้วยกันเนี่ยนะเราอยู่ใน ชุมชนเราอยู่ในคริสตจักรนะหรือโดยเฉพาะการเป็นครอบครัวเนี่ย การที่เราจะให้ใครนะคนใดคนหนึ่งในครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือสามีเราหรือลูกเราเนี่ย นะเขาให้เชื่อฟังเราเราต้องใช้ความกลัวถึงขนาดนั้นไหมหรือต้องใช้กฎขนาดนั้นนะเพื่อจะเกิดความก็เรายำเกรงหรือเกิดความสัมพันธ์ต่อกันและกันไหม กษัตริย์ผู้นี้ก็ ถ้าเราจะ ดูก็จะเห็นว่าเขาเต็มไปด้วยความเขาเรียกโกรธแค้นใช่ไหมครับและก็เป็นอะไรที่เหมือนเป็นการพยาบาทนะภรรยาของตัวเองและก็หลังจากที่ไปรับคำแนะนำซึ่งไม่ถูกต้องและเต็มไปด้วยอคติและโหดร้ายแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันทำลายความสัมพันธ์ของครอบครัวของตัวเองอย่างไม่รู้สึกตัวเห็นภาพไหมพี่น้องว่ากษัตริย์องค์นี้ต้องมีปัญหากับภรรยาของตัวเองนะคือพระนางวัชทีแล้วก็ถอดนะความสัมพันธ์ในครอบครัวแตกร้าวทีเดียวพี่น้องเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ก็คิดถึงพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สี่ข้อสิบสองนะที่บอกกับเราว่า และถ้าคนหนึ่งเอาชนะคนคนเดียวได้สองคนสองคนย่อมต่อต้านเขาได้แน่เชือกสามเกลียวจะขาดก็หาไม่ได้ พี่น้องพระคัมภีร์พูดถึงคนสองคนนะหรือสามีภรรยาใช่ไหมครับ ที่เวลาที่ เมื่อก่อนเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยนะเราต่างเป็นเหมือนเชือกคนละเส้นใช่ไหมเขาบอกว่าเชือกเส้นหนึ่งเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักได้พอประมาณใช่ไหมแต่พอเอามารวมกันสองเส้นมันก็จะรับน้ำหนักได้มากขึ้นแต่พระคัมภีร์บอกว่าพอมันเป็นสามเส้นหรือสามเกลียวเนี่ยใช่ไหมมันก็จะมีคุณภาพที่สามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นและก็หนุนใจเราทั้งหลายว่าสามีภรรยาหรือคนที่เราอยู่รวมกันสองคนขึ้นไป นะไม่ว่าเราจะทำอะไรร่วมกันถ้าเราเป็นเหมือนเชือกที่เป็นเกลียวเนี่ยเราจะสามารถมีชัยชนะนะไม่ว่าจะเป็นชัยชนะเรื่องความสัมพันธ์ใช่ไหมครับชัยชนะเรื่องโรคร้ายนะเขาบอกอย่างนี้ว่าชีวิตสมรสกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพ่ายแพ้และเชือกมันขาดเพราะอะไรเพราะว่าทั้งสองคนหันมาต่อสู้กันเองพี่น้องเห็นภาพไหม นะแทนที่จะเป็นเชือกที่ผูกพันกันหนุนน้ำใจก้าวไปด้วยกันกลับกลายเป็นเชือกที่ขาดเพราะทั้งสองเส้นนั้นหันมาต่อสู้กันเองเพราะอะไรก็อาจจะเพราะไม่เข้าใจหลักการหรือคำแนะนำของพระเจ้าก็เป็นได้พี่น้องวันนี้อยากจะหนุนใจทั้งหลายว่าคำแนะนำที่ดีที่สุดถูกต้องที่สุดและไม่เจือปนอะไรเลยเป็นคำแนะนำที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้านะอย่างที่พระธรรมปัญญาจารย์บอกนะเชือกสามเกลียวจะขาดก็หาไม่ได้นี่เป็นหลักการของพระเจ้าเลยนะว่านะถ้าสองคนอยู่ด้วยกันพี่น้องไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยานั้นแน่นอนวันหนึ่งเชือกนะมันจะขาดได้เพราะมัน แบกรับภาระหลายอย่างใช่ไหมครับสามีภรรยาแบกรับเศรษฐกิจนะอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายมันจะขาดได้แต่พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเรามีเชือกอีกเกลียวหนึ่งหรืออีกเส้นหนึ่งเข้ามาผูกพันให้เราเป็นเชือกสามเกลียวเนี่ยมันจะไม่ขาดแน่นอนเชือกเกลียวนั่นก็คือพระเจ้านั่นเองพี่น้องเราจะต้องมีคำแนะนำของพระเจ้าที่จะเข้ามาในบ้านนะถ้อยคำของพระเจ้าจะต้องเป็นคำแนะนำที่เป็นศูนย์กลางของบ้านในชีวิตของเรานะเพื่อพระเจ้าจะช่วยเรานะครับแม้ว่าดูเหมือนว่าเชือกบางเชือกเนี่ยมันจะขาดได้นะแต่ว่าเมื่อมีพระเจ้าเนี่ยเชือกเหล่านั้นมันจะทนทานนะเราจะผูกพันกันด้วยถ้อยคำด้วยความรักด้วยความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้าพี่น้องวันนี้เราต้องการเชือกเส้นนั้นละคือคำแนะนำที่มาจากพระเจ้าพี่น้องไม่เพียงแต่สามีภรรยาเท่านั้นนะที่เราทั้งหลายจะต้องเอ่อฟังคำแนะนำหลักการของพระเจ้าแต่รวมเราทั้งหลายทุกคนด้วยนะที่เราจะเป็นเชือกนะที่ ไวนะในการที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะและก็สัมพันธ์ในคำแนะนำและเชื่อฟังคำแนะนำของพระเจ้าเพื่ออะไรเพื่อเราจะไม่ผิดพลาดเหมือนกษัตริย์เซอร์ซิสผู้นี้ไงพี่น้องนะขอให้เราที่จะฟังคำแนะนำทุกวันจากถ้อยคำของพระเจ้าเช่นเดียวกับเช้าวันนี้ผมเชื่อว่าเราได้คำแนะนำที่ดีในการเทียบเนินชีวิตต่อไปแล้วนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รักเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในเช้าวันนี้อีกครั้งหนึ่งข้าแต่พระเจ้าทุกวันข้าพระองค์ปรารถนาคำแนะนำที่ดี และดีที่สุดคือถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าเพื่อจะสอนเพื่อจะสอนข้าทั้งหลายว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบและอะไรดียอดเยี่ยมในสายพระเนตรของพระองค์ในขณะที่ข้าทั้งหลายดำเนินชีวิตอยู่ขอพระเจ้าช่วยเราข้าแต่พระเจ้าให้เราทั้งหลายเรียนรู้และไวต่อเสียงต่อคำแนะนำของพระองค์เสมอเราทั้งหลายจึงโมทนาและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ